ข้อมูลสถานศึกษา สถานที่ตั้งเลขที่ เจ็ด หมู่ สาม ตำบลห้างสูง อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประเภทสถานศึกษาเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต หนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การบริหารงาน โดยนายธราพงษ์ผาสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้างสูง เกตวัฒถาประชานุเคราะห์ คณะครู และบุคลากรของสถานศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น สิบ คน ประกอบด้วยข้าราชการครู แปด คน อัตราจ้าง หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ข้อมูลนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด เก้า ห้อง นักเรียนระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม มีจำนวน สามสิบห้า คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีจำนวน เจ็ดสิบเก้า คน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย ห้า ตัวชี้วัด หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว โรงเรียนมีบันทึกการชั่งน้ำหนัก และวัดส่วนสูง เดือนละหนึ่งครั้ง และมีบันทึกสุขภาพและพัฒนาการของเด็ก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเด็กมีการเจริญเติบโตสมวัยตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาเรียนรู้และสร้างสรรค์ เด็กมีทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ กล้าพูด และกล้าแสดงออกในการทำกิจกรรม มีบันทึกคำพูด และคำถามของเด็ก และสามารถเล่าเรื่องราวผ่านผลงานศิลปะได้เป็นอย่างดี หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร เด็กสามารถเป็นผู้นำและผู้ตามในการพูดหน้าเสาธง การเคารพธงชาติ สวดมนต์และท่องคำปฏิญาณได้ นอกจากนี้ยังสามารถพูดโต้ตอบ ตั้งคำถาม คิด เขียนตัวอักษร เขียนพยัญชนะไทย และพยัญชนะภาษาอังกฤษตามรอยเส้นประได้เป็นอย่างดี หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ เด็กมีความสุขร่าเริงแจ่มใส มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่นในการเคลื่อนไหวร่างกาย สามารถควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ อีกทั้งยังมีความสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้อย่างเหมาะสมตามวัย หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม เด็กแสดงการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น สามารถเล่นและทำงานร่วมกันได้ และรู้จักวิธีแก้ไขความขัดแย้ง นอกจากนี้ยังแสดงออกถึงค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความภาคภูมิใจในตนเอง และสามารถปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว และพลเมืองดีของสังคมได้อย่างเหมาะสม มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีทั้งหมด สิบ ตัวชี้วัด สองจุดหนึ่ง โรงเรียนมีวิสัยทัศน์พันธกิจที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย โดยมีการจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา และค่าเป้าหมาย จัดทำโครงการต่างๆ เพื่อให้บรรลุจุดประสงค์ที่ได้กำหนดไว้ และดำเนินการรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ สองจุดสอง กลยุทธ์ และเป้าหมายของสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ สองจุดสาม ผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล รับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะของบุคลากร นอกจากนี้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครอง เพื่อความเข้าใจและสะท้อนความคิดเห็น นำมาปรับปรุงแก้ไขในการบริหารโรงเรียน สองจุดสี่ การพัฒนาวิชาชีพ ผู้บริหารครู หรือผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา มีแผนพัฒนาครู และบุคลากร จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ที่เกี่ยวข้องกับบุคลากร มีการพัฒนาวิชาชีพ เข้าร่วมการอบรมที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเด็กปฐมวัยอยู่สม่ำเสมอ สองจุดห้า การนิเทศครู หรือผู้ดูแลเด็ก และการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารมีการนิเทศในการเรียนการสอนทุกภาคเรียน เพื่อนำผลไปพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้สำหรับเด็กประถมวัย ที่มุ่งให้บุคลากรมีการปฏิบัติงานบรรลุวิสัยทัศน์และภารกิจของโรงเรียน สองจุดหก การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย โรงเรียนมีสื่อวัสดุอุปกรณ์ เทคโนโลยีที่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน เหมาะสมต่อการเรียนรู้และมีความปลอดภัยกับเด็ก สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย โรงเรียนบ้านห้างสูงเกตวัฒถาประชานุเคราะห์ มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มีการตรวจสอบเครื่องเล่นให้มีความมั่นคง และปลอดภัย จัดสรรงบประมาณในการจัดหาซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ในการบำรุงอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม มีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ด้านนอกห้องเรียน มีอาคารเพียงพอ และอากาศถ่ายเทเหมาะสมกับการจัดกิจกรรมต่างๆ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพแนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัยภัยพิบัติ โรงเรียนบ้านห้างสูง มีสถานที่ในการรับประทานอาหาร การเข้าห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ มีการตรวจสุขภาพจากอนามัยชุมชนทุกภาคเรียน มีการตรวจสุขภาพฟัน ประเมินพัฒนาการเด็ก มีการสื่อสารกับผู้ปกครอง เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคอย่างสม่ำเสมอ จัดทำประกันอุบัติเหตุให้เด็กทุกคนในทุกปีการศึกษา สองจุดเก้า กระบวนการเฝ้าระวัง การคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ โรงเรียนมีการเฝ้าระวังเพื่อพิจารณาและคัดกรองเด็กรายบุคคล ผ่านกิจกรรมการประชุมผู้ปกครอง การเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการติดต่อเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครองทางไลน์ห้องเรียน สองจุดสิบ การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ้านห้างสูง มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองในแต่ละห้อง มีการประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานภายนอก ให้เข้าใจเกี่ยวกับการจัดการการศึกษาปฐมวัย และการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ บรรลุตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจของโรงเรียน มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์ การเรียนรู้เด็กประถมวัย สาม ตัวชี้วัด สามจุดหนึ่ง หลักสูตร และแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สถานศึกษา มีหลักสูตรด้านปฐมวัย ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย สอดแทรกกับท้องถิ่นชุมชน โดยได้รับการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน มีการจัดประสบการณ์ตามแผนการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหลักสูตร สถานศึกษาระดับปฐมวัย โดยเน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยในทุกด้าน สามจุดสาม ครู หรือผู้ดูแลเด็กประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การวัดและประเมินพัฒนาการของเด็กทุกด้านอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม จัดทำสมุดรายงานประจำตัวเด็ก มีการทดสอบพัฒนาการทุกภาคเรียน ติดต่อให้คำแนะนำ และขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็ก
การประเมินการประกันคุณภาพภายนอกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของผู้เรียน หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ทักษะและเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามบริบทสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง แปด ประการ มีคุณธรรมจริยธรรมมีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกระบวนการคิดตามความสนใจความถนัดด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษาที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา สองจุดสอง สถานศึกษากำหนดนโยบายทิศทางกลยุทธ์และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สองจุดสาม ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย สองจุดสี่ สถานศึกษาจัดทำแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการในการพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีการศึกษา สองจุดห้า สถานศึกษามีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลการประเมินการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และช่วยเหลือแนะนำส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ สองจุดหก สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการรายงานการใช้สื่อเทคโนโลยีอุปกรณ์และปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา สองจุดเจ็ด สถานศึกษามีอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอปลอดภัยถูกสุขลักษณะเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียนมีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ มีการประเมินความเสี่ยงตามบริบทของสถานศึกษา ซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยและปรับปรุงมาตรการดำเนินงานทุกด้าน สองจุดแปด สถานศึกษามีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดีมีสถานที่รับประทานอาหารห้องน้ำถูกสุขลักษณะจัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพมีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย สองจุดเก้า สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบได้แก่การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียนการส่งเสริมผู้เรียนการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆของผู้เรียน สองจุดหนึ่งศูนย์ สถานศึกษามีการประชุมวางแผนร่วมกันกับผู้ปกครององค์กรและชุมชนในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สามจุดหนึ่ง สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง ตามบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง มีการรายงานผลการใช้หลักสูตรและปรับปรุงหลักสูตร เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สามจุดสอง ครูจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการตามความต้องการและสนใจของผู้เรียน สามจุดสาม ครูมีการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ด้วยที่การที่หลากหลายเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการให้ข้อมูลย้อนกลับเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเอง นำผลที่ได้มาเป็นข้อมูลในการพัฒนาผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล